ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้กะ เหมือนเดิมเช่นเคยครับพบกันอีกแล้วกะ มื้อนี้ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มคือเก่าแล้วครับผมบรรยากาศกับประมาณนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มกะ เลยมาพากันมารอเล่นกับอาจารย์ใหญ่แล้วครับผมขึ้นป่ามันคือเก่า อ่ะนี่ครับพ่อจิมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยประพาสป่าเก่าละ
โอ้ผัก เออ
อืม
ทางไหนเฮ้ามาเนี่ย
คิดว่าที่ไปหม่องแกนี้ มีนกห่าวอยู่มือนั้นเขามามันนกห่าวอยู่นี่บัดนี้มันล่ม
อืม
มันนี่เลยพอดีบ่ล่มบัดนี้ดอกแดดก็บ่แดดมื้อนั้นทั้งแดดทั้งลม
อืม มื้อนั้นถึงแดดถึงลมใส่ก็บ่ได้เนาะ
อืมใส่ก็บ่ได้บัดนี้เลยจะมาแก้มือใหม่ใส่ตัวนี้แล้วค่อยๆลงมาใส่นี้ ใส่นี้แล้วก็ขยับลงไปทางใต้
อืม
นกหลายคู่อยู่นก
นี่ครับ
ที่เสียงดีๆ
หมายเฮาสิเป็นอ่า ป่ามันกับป่าต้นสาดแม่นบ่พอแม่นต้นสาดบ่เนาะนี่เนาะ
แม่น เป็นสัตว์ไง
นี่ครับต้นสาดใหญ่ก็เป็นนี่แหละมันสิเป็นไม้แบบนี้นะครับผมเนี่ย
เป็นไง
ถึงป่าสาดถึงป่ามัน
ปลาหลาย
อ่ะ
เกี่ยมปลามัน
ป่าสาดแกมป่ามันว่าซั่นมาก็ ไม้ดีครับไม้ดีแล้วก็บรรยากาศมื้อนี้ก็ลมอยู่น้อยหนึงแต่ก็ถือว่ามันบ่แดดซะละมื้อเนี่ย
บ่แดดอืม
เฮาสามารถที่สิใส่กลางเดินได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นครึมๆแบบนี้
ลมดีอยู่
ก็
นกก็คิดว่าสิขันอยู่ละ
อืมแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้ยินเสียงดอกก็คิดว่านกต่อขันขึ้นก็
บ่ หรืออาจจะ
อาจจะนำบ่จักถ้ามันหาว
มา มาอยู่ เพราะว่าอากาศก็
อืม
ว่าโอเคอยู่เพราะงั้นก็บินขึ้นทางนี้สองตัว
อืม นี่ครับมันหันลงหากินอยู่ถนนเนี่ย มึงเฮาขี่รถมาเนี่ยบินขึ้นจากถนนเนี่ยสองตัว ไม้กันนี่แหละครับผมประมาณนี้แหละนี่เป็นโคกป่ามันแล้วก็ป่าซาดป่าหยังเป็น เป็นที่ส่วนบุคคลแหละครับผมเนี่ย ก็ประมาณนี้ อ่ะครับผมเดี๋ยวก็ หาหม่องใส่กับอาจารย์ใหญ่ก่อนครับบัดเนี่ยเดี๋ยวสิได้บ่ได้ก็รอลุ้นรอติดตามเบิ่งไปนำกันครับบัดเนี่ยเฮาไป
ไปเนาะไปจุดนี้ก่อน
นี่ครับหลักแรกเขาก็ใส่หนีไปผ่านไปกะ ตีตะไลมาตัวนี้ครับที่แรก ตีตะไลมาหนีบ่ลง แล้วก็มาสู่กัน สู่กันเองครับผมนี่อยู่ต้นศาสตร์ใหญ่เนี่ย บ่มีลงครับผม แล้วบัดนี้ตั้งตัวกับตั้งแยกกันพุ่นตัวหนึ่งบินไปป่าพุ่น อีกตัวหนึ่งบินก็ไปป่าทั้งเปีย อ่ะ คิดว่าน่าจะเป็นหม่องเขตแดนล่ะครับเฮาใส่น่ะ ในเมื่อเฮาใส่ถึงหม่องเขตแดนก็บ่เป็นหยังครับผม ก็ บุกทินมาเลยครับผมขันเห็น แต่ว่าตัวหนึ่งนี่ละบินไปแปรทั้งนี่ละ ก็ แดดก็ออกครับที่แรกคึมอยู่ตอนใส่ที่แรกคึมบัดเพราะถ้า ใส่นกแล้ว แดดออกบ้านะ แดดออกก็ที่ง่ายแล้วครับผมบัดนกป่าก็ตั้งโตตั้งแยกจากกัน ว่ามันสิลงนกตัวเฮาจากตัวกับบ่ได้กะ เดี๋ยวหาหม่องใส่ไหมครับเฮาว่านี่ไปอีกจักหลักเบิ่ง
แล้วคุณ
ทางไหนครับอาจารย์ไง ไปทางพุ่นว่าซั่นว่าลงไปทาง
ครับ
ลงไปทางต่ำว่าซั่นว่าเอ้าก็ตามที่อาจารย์ไงบอกแล้วครับผมแล้วว่า
ถ้าบ่มีหม่องถ้าบ่มีหม่องอันใส่เสียงน้อยเฮาก็ลุยลงไปพุ่นทั้งไต
ครับผมก็ตามตัวเสียงหน่อยก่อนว่าซั่นว่าอาจารย์ไงว่ามันห่วงปลาพุ่นพะนะแล้วว่ามันมาฮอดนี่
ว่า เป็นแต่เขาโยงเป็นอะไรมาไกล
เป็นตัดลงอยู่ครับอ่ะก็เดี๋ยวจังว่ากันครับผมบัดนี้เฮา ครับใส่กับ คุณพ่อ ได้สองหลักกะ หลักที่สามกับมาหม่องเก่าว่าซั่นว่า
ก็
อยากติดใจครับติดใจต้นแห่งว่าซั่นว่า ก็เลยนี่ครับเดินที่เขาเหยียบไว้เนี่ยเป็น
มันยังคู่หนึงอยู่
นี่ เป็นรูปๆเลยแหละบ่ต้องโดกบ่ต้องโดกเอาไว้หันอ่า
มันมันยัง
หยาๆนี่ละเออเอาไว้หยาๆสั้นละ นี่ครับหม่องเดินเก่าเฮานี่หม่องตั้งกล้องก็ได้ นี่ มันเขาก็จัดหนึ่งแต้มอยู่นี่เนาะนี่เด้ คุณพ่อจิมเนี่ยเราติดใจต้นนี้ว่าท่านว่า แล้วว่านกมันยังอีกคู่หนึ่งว่าท่าน
มันยังให้อยู่คู่นึง
มันยังห้ายอยู่คู่หนึ่งแต่บ่รู้ว่ามันสิ
มันเป็นพ่อมันบ่มื้อนี่
มันสิพ่อบ่เมื่อเนี่ย ก็ หลักสุดท้ายแล้วครับผมหลักเนี่ย ได้บ่ได้ก็จังว่ากันเฮาก็สิได้ หลักสุดท้ายหม้องนี้ ร้านเก่าเฮาก็สิตั้งกล้องคือเก่าแล้วครับผม เอาไว้หันพอบ่ต้องดกเออเอาไว้ส่ำนั้นละบัดเนี่ย นี่ครับหม้องที่มาเหยียบไว้กับคุณพ่อก็ได้แต้มได้แต้มหนึ่งอยู่เนี่ยเมื่อนั้นน่ะ นี่ก็สิโอเคอยู่แล้วครับบัดนี้ฝนตกใส่อีกแล้วแน่นก็เก่าอยู่ ถึงเฮาเปลี่ยนหลักครับมื้อนี้ ใส่นี่ครับเป็นหลักยาวบัดนี้เพีย แล้วก็เป็นหลักสั้นบัดนี้ใส่หลักยาวรุ่นสั่งทำพิเศษครับเนี่ยเอา สำหรับสายผลโดยเฉพาะครับผมตะกี้เป็นของเจ้าอาเซนกา กับเจ้าบองหลาก็ใส่หลักนี่หลักนี่แหละยาวๆนี่แหละ นี่ครับหม่องที่เฮาสิใส่อ่ะก็หลักสุดท้ายแหละครับค่อยว่ากันเฮาบาดนี่ นี่ไม้ต้นแห้งรอลุ้นรอติดตามเบิ่งไปนำกันครับบาดนี่เดี๋ยวครับ คุณพ่อก็สิทำการแสดงร้านนี้แล้วเฮาร้านสุดท้าย
การทำ
อืม ตั้งกล้องหันละหม่องเก่าเฮานั่นละครับผม
ใช่ปิดรายการ
อ่ะ
รัก
ปิดรายการหลักนี้ละได้บ่ได้ก็จังเบิ่งไปนำกันครับผมเฮามื้อนี้สามหลักแล้ว
ใช่รายการ
ครับผมหลักที่สามกับคุณพ่อกะหายสงสัยแล้วครับเมื่อเนี่ย
สงสัยแล้วบ่มีแล้ว
อืม
เบิดเบิดตัวเก่งแล้ว
กะ ยังว่าเนาะครับเนาะเพราะว่าเมื่อนั้นก็สิสงสัยว่าเตมัน มันมาคู่ใส่กันสองตัว แล้วเขาก็ได้ตัวหนึ่งแต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันก็ยังเหียกยังคูอยู่ตอนนั้นน่ะ บาดนี้ก็คุณพ่อเราสงสัยว่าเออมันอาจจะมีนกสองคู่หรือว่า นกเอออาจจะเป็นตัวพ่อตัวลูกจังซี่เนาะครับเนาะก็เลยสงสัยว่าเออมันจะอยู่นำกัน สองคู่บัดมามื้อนี้บ่เห็นเลยครับผม
หายไปเลย
หายไปเลยจักว่าไปทางไหน
เสียงขันกับบ่มี มันหายไปเลยเนาะ
บ่เห็นมาใกล้ต้นแห่งเลยครับมีแต่นกต่อขัน
มีแต่นกต่อห้อง
มื้อเนี่ย ก็ บ่หมานครับผมมื้อเนี่ยสรุป ได้สามหลัก ก็บ่หมานจักหลักดอกก็ อ่ะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมกับมื้อนี้ก็สิได้เก็บนกเก็บบ่วงแล้วครับกับคุณพ่อ บ่หมานแล้วเฮาหลังจากที่หมานมาหลายมื้อแล้วมื้อนี้แห้วครับมื้อนี้
ห้าโมงแล้ว
เออจนค่ำครับผมนะ
นกก็สิเข้านอนแล้ว
อืม
นกก็เริ่มเข้าหมองนอน
ตะเวนก็เริ่มต่ำแน่แล้วครับผมมันก็ครึมๆแน่อยู่มื้อนี้ก็เทิงครึมเทิงแดดแต่ว่า ห้าโมงกว่าแล้วครับตอนนี้ ห้าโมงใกล้จะหกโมงแล้วครับแต่ว่ามันก็ยัง แดดอยู่หน่อยนึงแต่ว่าจักหน่อยก็จะมืดแล้วล่ะครับผมมืดคราวเดียวละหน้าเนี่ย ก็ครับคุณพ่อก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องของเขามาฝากพี่ฝากน้องฝาก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนเข้ามานี่ครับพ่อจิมขอลาไปก่อนนะพ่อจิมสวัสดีครับผม